กราบขอบคุณพี่น้อง ที่มาแวะมายามเงาะโตดำเด้อครับ ที่แวะเวียนวันนี้ งอพา มาชมสวนเด้อเจ้าให้มาชมน้ำเงาะแน่ พ่อแม่เอ้ยสวนกระท่อนน้อพี่น้องวานนี้ให้แวะมา งอตัวดำทั้งพวง ให้พ่อแม่มายามเป็นแรงใจแรงเชียร์งอในเด้อเด้อเจ้า งอพามาชมสวนกระท่อน งามงาม ของเงาะเฒ่า นี่ พ่อแม่เอ้ยงอถึงตัวดำถึงผู้หาย อันนี้ที่โอลำเฮ็ดจังได้กะบ่ดังน้ำเพิ่นจอย ให้ลองเบิ่งเป็นหยังให้แรงใจแรงเชียร์งอในเด้อเด้อเจ้า วิวงามงามทางพี่ให้สมดูนี่เด้อเมีย วิวภูเขาฟังพุ่นให้มาแม่ซอยกัน ให้งอคนผู้ให้ดังแน่น้ำเก่าโอ้ยลงคลิปใด ก็บ่ดังเฮ็ดจังไดน้อเจ้า บาดล้างคนเพิ่นนั่งเว้า คนจมเป็นล้านกวม ส่วนงอนี่นะ โอ้ยลำจนหน้าแลหน้าดำบ่มีคนมาเบิ่งจ้อยปานนี้เฮ็ดจังได งอสิพา มาชมสวนของงอเฒ่า ลองนี่เป็นจังไดให้มาชมเด้อครับให้แวะเวียนมาบ้าง ให้มากดติดตามงอเฒ่า คนตัวดำผู้ให้ใหญ่ พ่อแม่เอ้ยงอตัวดำทั้งผู้ให้วานนี้ได้โอลำ ให้งอยืนอยู่ยัง น้ำเข้านี่เป็นอย่างคนตัวดำเด้อครับให้แวะเวียนมาบ้าง ให้มาชมวิวงามๆพร้อม โอ้ยสวนกระท่อนหัวเท่านี่ พ่อแม่เอ้ยไอ้งอปลูกสองปีแล้วเด้อพี่น้องลุงป้าให้ซอยกัน ให้คนตัวดำผู้ให้ ยืนแน่ในวงการโอ้ขอขอบคุณขอบคุณเด้อเด้อเจ้า โอ้ยให้งอมีคนชมบาง เป็นแรงใจ ให้เงาะเนี่ย พ่อแม่เอ้ยงอเตืองผู้ให้ตัวดำๆเนาะพี่น้องเก็บไว้ให้แม่เด้อ ให้แม่มาชมงอเต่า ให้เป็นแน่เป็นจังไดคนตัวดำเด้อครับให้แวะเวียนมายาม ให้มาชมวิววิวงามน้ำงอเต่า โอ้ยส่วนกระท่อนของอ้ายเนี่ย พ่อแม่เอ้ยอ้ายงอลงคลิปใดบ่มีคนชมเจวานนี้เฮ็ดจังได บางลังคนเพิ่นนั่งกินแค่เล่น มีคนเบิ่งเป็นแสนบัดงอตัวดำล่องไป จนว่าดำนอวันนี้ ล่องไปจนตัวดำนอวันนี้บ่มีคนที่มาเพิ่ง โอ้ยคลิปยังงอกะเฮ็ดเบิดแล้วพี่น้องสูงไปซอยกัน ให้สงสารงอเฒ่า ผู้ให้ใหญ่เป็นจังใดให้แรงใจแรงเชียงอเด้อเด้อเจ้า โอ้ยคลิปนี้งอพามาปลูกกระท่อนน้อเจ้า โอ้ยมาชมน้ำเงาะเนี่ย นี่ก็คือกระท่อนน้อเมีย การพอมากกระท่อน ฟังแต่ว่าจังได ให้พ่อแม่พี่น้องมาแวะมาชมเป็นแรงใจคนตัวดำแน่เด้อเด้อเจ้า ให้กดติดตามงอเต่า คนตัวดำผู้ให้ให้ ให้มาชมอยู่งามงามน้ำงอเต่าแน่เด้อเจ้าช่วยกัน ให้พ่อแม่พี่น้องให้มาแวะมายามเป็นแรงใจแรงเชียร์งอแน่เด้อเด้อเจ้า คนตัวดำถึงผู้ให้ ได้มาลำได้มาโอม พ่อแม่เอ้ยเฮ็ดจังไดจังสิดังกล่าวเขาน้อพี่น้องให้มองแม่ช่วยกัน บ้านหลังคนเพิ่นก็นั่งเว้าแบบแวม คนเบิ่งหลายแสนเฮ็ดจังไดน้อครับจังสิมีวันใหญ่ ให้ซอยงอเต่า คนตัวดำนี่เด้อ โอ้ยเงาะเฒ่าลำจนหน้าแลหน้าดำบ่มีคนเบิ่งแท้ๆว่านี้เฮ็ดจั่งใด ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ได้แวะมาเป็นแรงใจแรงเชียร์งอบ่ลืมพระคุณท่าน ให้มากดติดตามเงาะเฒ่า คนตัวดำผู้ให้ใหญ่ มาทำไร่ทำสวนมื้อนี้วานนี้ซอยกัน ให้พ่อแม่พี่น้อง ให้มาแวะมาชมเป็นจังไดน้อครับให้ซอยกันนี่เด้อท่าน เฮ็ดจังไดสิดังนำเพิ่นน้อเจ้า โอ้ยให้สงสารคนตัวดำนี่เด้อแม่ โอ้ยถ่ายทำจนหน้าแลหน้าดำก็บ่มีคนมาเบิ่งแท้แท้ วันนี้เฮ็ดจังได ให้สงสารคนตัวดำทั้งผู้ให้ เป็นแน่เป็นหยังเป็นแรงใจแรงเชียร์งอในเด้อเด้อเจ้า คลิปนี้งอขอขอบคุณทุกทุกท่าน ที่มีใจเมตตาต่อ คลิปหน้าน้อพี่น้องลุงป้าให้ช่วยกัน ขอบพระคุณทุกทุกท่าน ที่มาแวะเป็นแรงใจขอขอบคุณหลายๆแน่เด้อเด้อเจ้า ไอ้งอขอลาแล้วลาไป ซาก่อน คลิปหน้าน้อพี่น้องจะมาพอ เรียน พบกันนะ ลาหน่อยเออ นะ